เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านเกษตรจังหวัดนะครับจังหวัดเชียงรายก็ตอนนี้ศดปชของตำบลปงน้อยนะครับของเราเนี่ยจะเป็นทั้งศดปช แล้วก็เป็นสปกสปกหลักของอำเภอดอยหลวงนะครับตอนนี้เราก็จะมีเรื่องของ พืชมหัศจรรย์ก็คือเรื่องของแหนแดงนะครับเอามาใช้ในการลดต้นทุนในการผลิตนะครับในด้านของการทำการเกษตรทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นด้านพืชนะครับก็เอามาทำนาลดต้นทุนได้นะครับแล้วก็เอามาตากแห้งเพื่อจะเป็นวัสดุปลูกเป็นปุ๋ยนะครับหรือว่าจะเป็นด้านประมงนะครับเอาไปเลี้ยงปลา เลี้ยงหอยเชอรี่ที่เราได้เห็นวันนี้นะครับมีเลี้ยงหอยเชอรี่มีหอยโข่งก็ใช้แหนแดงเป็นส่วนใหญ่ในการเลี้ยงครับแล้วก็ ปศุสัตว์จะเป็นไก่ไข่นะครับเป็นเป็ดเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวผสม นะครับแล้วก็ มันมีธาตุอาหารที่สูงอยู่แล้วนะครับเป็นที่รู้ว่าแหนแดงเนี่ยมันจะมีโปรตีนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากกลุ่ม วิชาการเกษตรที่เขาวิจัยมานะครับแล้วก็ ตัวนี้เลี้ยงง่าย นะครับถ้าการขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับสมมติเราจะขยายพันธุ์เราก็มีวัสดุอะไรที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
เป็นกระมังโน่แตกแต่ว่าขอให้มีน้ำสิบถึงห้าถึงสิบเซน นะครับแต่เราก็จะมีวิธีการก็คือเราจะเติม ปุ๋ยให้มันถ้าเกิดเราเลี้ยงในไม่ใช่บ่อดินนะครับมันก็จะขาดธาตุอาหารนะครับ
ครับ ครับ
แต่ของผมเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นใครเลี้ยงงัว นะครับถ้าเลี้ยงงัวเนี่ยเราเอาขี้งัวไปใส่เลยเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนมันก็จะมีปัญหา
อืม
คือตักออกมาก็จะเจอขี้งัวเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเป็นขี้งัวเราก็แนะนำให้เอาห่อ
ร่อนก่อน
อ่าเราห่อพระดังเขียวแล้วก็ไปจุ่มแล้วก็ตัก
อืม
อ๋อ
เอาแต่น้ำ นะครับแต่ถ้าเป็นขี้ไก่นะครับวันนี้
อืม
ผมไม่ได้เอาช้อนมานะครับถ้าเป็น
อืม
อืม
ขี้ไก่เนี่ยเขาให้ถ้าปริมาณ ท่อถ้าเป็นวงบ่อประมาณแปดสิบเซนติเมตรเราก็ใช้ประมาณสักสองช้อนแกง
ครับ
นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้เอาช้อนมาแล้วเนี่ยสมมติเราตักหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าขี้ไก่เนี่ยเราจะใช้ไม่เยอะเพราะความเข้มข้นมันจะสูง
ครับผม
อันนี้นี่คืออะไร
ขี้ไก่เราเอาไปหมักโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเพราะว่าเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราใช้แกลบด้วย
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เอามาหมักใช้เวลาสิบห้าวัน
อืม
เป็นปุ๋ยอินทรีย์เลยครับ และคุณภาพสูง
อืม
นะครับเราก็เอามาใช้ในการเลี้ยงเพื่อเป็นการครบวงจรนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่หมักก่อนเนี่ยแกลบมันก็จะเป็นเม็ดของมัน
อืม
อ่าแล้วก็ แล้วก็แหนแดงเนี่ยมันจะต้องใช้ฟอสฟอรัสในการเดินเติบโตเพราะฉะนั้นขี้ไก่ไก่ไข่นี่ไข่ไก่นี่มันกินซุปข้าวโพดกินเลย
จะดื่มฟอสฟอรัส อืมอืม
ครับแล้วมันก็จะแก้ เพราะว่าเอาเอาของที่เรามีครับบางคนเลี้ยงวัวก็ใช้ขี้งัว
ครับผม
ครับผมก็อันเนี้ยเป็นสปกเรากำลังนำร่องแล้วก็กำลังขยายความรู้นะครับผมในนามของประธานสปกแล้วก็ประธานศดปชก็ ก็จะ ขยายองค์ความรู้ตัวนี้ สู่เกษตรกรครับ
อ่าสมาชิกของเราเนี่ยเอาไปใช้ไหม
ใช่ครับทุกคนก็เอ่อยิ่งปีนี้เราเราดีเดย์เหมือนวันนี้
ครับ
ปีนี้ก็คือถ้าตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูกาลทำนา
ครับ
แต่ว่าแหนแดงมันต้องอาศัยน้ำนะครับเวลาเราปลูกข้าวเสร็จแล้วเราก็สามารถสมาชิกสามารถมาเอาที่ที่สปกเราได้ที่ศดปชเราได้เลย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
คือพอช่วงสิงหาน้ำฝนจะ มีเยอะตอนนี้ถ้าเราให้ไปก็คือ บางคนถ้ามีน้ำก็เอาเข้าไปได้โดยเฉพาะอำเภอไหนที่มีทำมีชลประทานนะอย่างดอยหลวงนี่อาจจะต้องใช้
อืม
ใช้น้ำฟ้าจะเป็นส่วนใหญ่นะถ้าถ้าถ้าที่ไหนเขามีชลประทานเนี่ยสบายเลยครับปลูกข้าวปุ๊บแล้วก็เอาแหนแดงลงไปเลย
ครับ
ประโยชน์ก็คือได้ทั้งไนโตรเจนเนื่องจากไนโตรเจนเนี่ยจริงๆถ้าเราใส่ฤดูกาลนี้ถ้าน้ำไม่ขาดเลยนะครับฤดูกาลหน้าเราจะไม่ต้องใช้ยูเรียเลย
อืม
อ่าเพราะว่ายูเรียของมันเนี่ยมันจะได้ถึงประมาณสิบสองกิโลกรัม ถ้าเป็นน้ำหนักของยูเรียนะครับ ก็คือ เทียบเท่ายูเรียได้ประมาณสักสิบถึงสิบสองกิโลกรัมต่อไร่เลย นะครับจะได้น้ำหนักยูเรียประมาณสักหกหกกิโล
เอ๊ะตัวนี้เนี่ยเวลาเขาไปใช้กับพืชสวนได้ไหม
ได้ครับ พืชสวนก็คือตัวเนี้ยเขาเอาไปเอ่อก็เรียกว่าไปปลูกปลูกผักเนี่ย เพราะว่าปลูกผักเนี่ยบางทีเราใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันการการดูดดูดธาตุอาหารมันจะไม่ดีเท่านี้มันจะไอ้นี่มันจะค่อยๆปลดปล่อย แล้วมันก็เอาไปโรยตามโคนต้นไม้เนี่ยเออมันจะดูดความชื้นได้ประมาณเยอะเป็นหลายเป็นร้อยเท่าเลย
ผลไม้
เพราะว่าเวลามันแห้งปุ๊บเนี่ยมาจากกิโลนึงมันจะเหลือนิดเดียวเอง
อืม อืมอืมอืม
อ่าแล้วเวลาเราเอาพอโดนความน้ำปุ๊บเหมือนกับ อมความชื้นได้
อืม
เออมันมันจะได้ประโยชน์ก็ถือได้ว่ามันมันสามารถได้ ควบคุมด้านการเกษตรทั้งหมดเลย
อืมอืม
ครับก็แต่ว่าปัญหาก็คือการขยายเราต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของการขยายเพราะว่า เลี้ยงง่ายแต่ปัญหาอุปสรรคก็มี <laughs> ปัญหาอุปสรรคก็อย่างเช่นยังมีแมลงพวกผีเสื้อ นะครับแล้วก็แสงแดด นะครับอ่าเนี่ยสำคัญแล้วก็ศัตรูกบ เช่นไอ้พวกกบพวก งูต่างๆเนี่ยมันถ้าเราไม่มีภาชนะไม่อ้อมไม่ดีๆมันก็จะเข้าไปกิน
อืม
มันจะทำให้ให้ลดลง แต่ข้อเสียของมันคือมัน เลี้ยงในน้ำลึกไม่ได้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเลี้ยงในบ่อปลาไม่ได้ปลาจะกินหมดเพราะฉะนั้นเราต้องทำพื้นที่ขยายเสร็จแล้วก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ทำพรางแสงให้มัน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีสแลม ครับสแลมก็กันกรองแสงแดดได้
โอเค
ครับ
แต่ถ้าไม่มีเราเอาไว้ใต้ต้นไม้แสงลำไรก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาคือใบไม้อาจจะร่วงลงไป เพราะฉะนั้น ก็ก็ ถ้าจะได้องค์ความรู้เนี้ยก็ไปดูที่สปกหรือว่าศดปชของเราก็ มีทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับผมได้ครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับอืมครับ
ครับผม ครับผม
เยี่ยมจริง
ครับ